สวัสดีครับ สนใจประเมินราคารถคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ ชวนชมรถสวยน่าใช้หนึ่งคันนะครับสำหรับคันนี้ซื้อไปไม่ต้องทำอะไรเลยครับ พร้อมทุกอย่างขับได้เลยนะครับ คันนี้ Honda Civic Dimension ปี สองพันสาม หนึ่งจุดเจ็ด Auto น้ำมันล้วนไม่เคยติดแก๊สนะครับ มือเดียวป้ายแดงสภาพสมบูรณ์พร้อมใช้นะครับ คันนี้เขาซื้อขายกันในครอบครัวนะครับ ก็นับได้ว่าเป็นป้ายแดงนะครับ ลองชมดูได้สภาพสมบูรณ์สวยๆครับ ตัวนี้สภาพงามมากๆและภายในก็ถือว่าสวยมากๆเลยครับ กับคันนี้ทำมาแล้วเกือบทั้งคันนะครับ เช็คให้ใหม่หมดสมบูรณ์พร้อมใช้นะครับ ของเหลวเปลี่ยนถ่ายเรียบร้อย ช่วงล่างยางใหม่โช้คใหม่นะครับ ระบบเครื่องยนต์นะครับ ก็เป็นในส่วนของ โอเวอร์ฮอล เครื่องมาให้เรียบร้อย เกียร์ก็เปลี่ยนเรียบร้อยนะครับ เอาเกียร์ญี่ปุ่นใส่เข้าไปนะครับ ใช้ได้กันอีกยาวๆนะครับ คุ้มแน่นอนนะครับ ทะเบียนนี้ให้ไปเลยครับ ทะเบียนก็มีราคานะครับ นี่ลองชมดูได้ถูกใจหรือเปล่า สีสวยครับ ตีว่าสีงามครับ มีนิดหน่อยริ้วรอยก็ไม่เป็นไรครับ สภาพถึงเงาแวบดูแลไว้และให้แล้วนะครับ ลองชมดูได้ถูกใจหาเอาไว้ใช้งานคุ้มแน่ครับ คันนี้ดูสีนะครับ อันนี้สีเดิมโรงงานนะครับ แค่บำรุงดูแลเคลือบให้มันเงาๆนะครับ ดูแลมันสมบูรณ์ พร้อมใช้พร้อมขับสีสวยครับ ขับไปได้ไม่อายใครแน่นอนครับ คันนี้ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ราคานี้จริงๆนะครับ สภาพงามๆแบบนี้ คุ้มหรือไม่คุ้มพิจารณาดูได้ครับ คันนี้เจ้าของรับราชการนะครับ เจ้าของเดิมนะครับ นี่ไปซื้อมาเลยนะครับ แบบนี้เลยชัดเจนนะครับ เจ้าของขายเองนี่นะครับ ลองชมดูได้นะครับ ใครสนใจรุ่นนี้ไว้ใช้งานภายในยังดูใหม่มากๆเลยนะครับ กว้างขวางนั่งสบายครับ ตัวของ Dimension ไม่เป็นรองใครแน่นอนนะครับ เรื่องความหรูหราก็สวยสมบูรณ์พร้อมใช้อยู่แล้วครับ ภายในงามครับ ไม่มีแตกเลยครับ สภาพเนียนๆ ผิวหนังก็สวยมากครับ ไม่มีรอยเลยครับ ไม่ยับด้วย ลองชมดูได้ ถูกใจให้โทรเจรจาสอบถามไปทดลองขับตรวจสอบสภาพนะครับ ใครที่อยู่ใกล้พุทธมณฑลสายสองไปเลยครับ ไปทดลองขับ ขับฟรีครับ ขับจนกว่าจะพอใจ ชอบก็ซื้อครับ ไม่ชอบก็ไม่ว่ากันนะครับ สำหรับสมาชิกที่อยู่บ้านไกลนะครับ ให้น้องเขาขับส่งถึงบ้านได้แน่นอนครับ รถไม่หายเงินอยู่ครบนะครับ ถ้าไกลๆจริงๆก็จะขึ้นสไลด์ไปนะครับ เพื่อความปลอดภัยระหว่างทางนะครับ รถถึงบ้านโดยสมบูรณ์ครับ ไว้ใจได้ครับ การันตี รถไม่หายเงินอยู่ครบ เครดิตดีครับ คนขายคนนี้ ลองชมดูนะครับ สภาพงามๆแบบนี้นะครับ พวงมาลัยยังเนียนมากเลยนะครับ เอาไปใช้งานกันได้อีกยาวๆครับ ทำไว้ให้ครบสมบูรณ์แล้ว เครื่องเกียร์สมบูรณ์ ใช้งานได้อีกยาว ช่วงล่างนิ่มนุ่มแน่น ภายในงามๆ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาท คุ้มที่สุดแล้วครับ เอกสารพร้อมโอนนะครับ สนใจโทรเจรจาสอบถามไปดูรถทดลองขับตรวจสอบสภาพด้วยตาของท่านเอง จะตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับ น็อตเดิมหนังเดิมเนียนๆเดิมๆโรงงานหมดนะครับ ไม่มีขยับเลยครับ ไม่มีชนหนักแน่นอน ลองชมดูได้ พิสูจน์ดูได้กล้องหน้ากล้องหลังครบครับ เอาไปใช้งานกันได้เลยนะครับ สภาพท้ายเนียนมากเลยครับ ลองชมดูได้น็อตไม่ขยับไม่ถอดไม่แกะเลยครับ นี่ครับซ้ายซ้ายขวาครบสมบูรณ์ครับ อาร์คอยู่ครบครับ จุดอยู่ครบ เช็คดูได้ครับ ไปตรวจสอบด้วยตาของท่านได้เลยนะครับ นี่ครับ ฝากระโปรงเดิมไม่เคยแกะไม่เคยเปลี่ยนครับ เอาไปใช้งานกันนะครับ ด้านหน้าก็ครบสมบูรณ์นะครับ เนียนๆเลย มาชมคลิปวิดีโอนะครับ ว่าจะสวยถูกใจสมาชิกกันได้มากขนาดไหนนะครับ ต้องบอกว่านี่คือสีเดิมโรงงานนะครับ ใครหาไว้ใช้งานรับรองคุ้มมากๆนะครับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาท เจรจาต่อรองกันดูนะครับ งามๆครับ ทะเบียนนี่เอาไปปล่อยก็มีราคานะครับ อย่างน้อยมีหมื่นขึ้นแล้ว ได้โช้คใหม่ ได้ยางใหม่ เกียร์ใหม่ เครื่องโอเวอร์ฮอลเรียบร้อย สีสวย โอ้ นี่มันที่สุดแล้วครับ ราคาแบบนี้หาได้ที่ไหนครับ ไม่ต้องไปซื้อถึงมือหนึ่ง มือสอง แพงๆก็ได้ครับ ซื้อรุ่นนี้ไปก่อนก็ได้ครับ ใช้งานได้อีกสี่ สาม สี่ปีก็ไม่เจ็บตัวครับ ปล่อยก็ยังมีกำไร เดินทางใกล้ไกลสะดวกสบายนะครับ กว้างขวางนั่งสบาย สีเดิมโรงงานนะครับ เน้นหาไว้ใช้งาน ก็ลองชมดูได้เลยนะครับ มีล้อมาให้จัดทรงมานิดหน่อยครับ ก็ถือว่าคุ้มมากๆเลยนะครับ ฝากไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ สำหรับสมาชิกท่านใดเน้นหารถไว้ใช้งาน ลองชม ลองพิจารณาดูนะครับ สีสวย ทรงดี มีระดับหรูหรานะครับ ตัวนี้ออกมาก็หลายแสนนะครับ ตอนนี้เราขายกันอยู่แค่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ขอย้ำว่าทรงสมบูรณ์สีสวยใช้งานได้แน่นอนนะครับ เรื่องราวการซ่อมบำรุงดูแลอะไหล่ที่ไหนมีช่างที่ไหนเก่ง ท่านเข้าไปศึกษาดูได้เลยนะครับ ในแฟนคลับแฟนเพจ Facebook นะครับ คันนี้สภาพสมบูรณ์นะครับ เดี๋ยวลองมาชมดูภายในนิดๆหน่อยๆว่า จากกล้องวิดีโอกับภาพนิ่งจะเหมือนกันหรือเปล่านะครับ นี่นะครับ โดยประมาณสมบูรณ์พร้อมใช้นะครับ หรูหราในสไตล์ของ Dimension ไม่เป็นรองไม่อายใครแน่นอนนะครับ ลองชมดูได้ตัดสินใจดูก่อนนะครับสำหรับผมก็จะพยายามหารถให้มันหลากหลายครับ มีทั้งผ่อน มีทั้งซื้อสด ราคาเบาๆ ราคากลางๆ ขึ้นอยู่กับความชอบและความพร้อมนะครับ รถที่นำมาลงเนี่ย ส่วนมากจะคัดแล้วนะ คัด ไม่ใช่ว่าเอามาลงมั่วๆนะครับ ลองชม ลองสังเกตดูได้รถในช่องนะครับ อันไหนที่มันเละจริงๆที่มันไม่น่าใช้อะ ไม่เห็นแน่นอนครับ ถ้ามันใช้ได้ ผมถึงจะเอามาให้ดูให้ชมนะครับ ให้ได้เรียนรู้ศึกษาในส่วนของภาพและของสภาพรถว่าราคาแบบนี้เขาขายกันแบบไหน สมาชิกไปเจอที่อื่นไปขายที่อื่นก็ได้ครับ ไปซื้อที่อื่นก็ได้ ไม่ต้องซื้อที่นี่ก็ได้ครับ ให้มันได้สภาพแบบเนี้ย ราคาแบบเนี้ย คุ้มครับ เขาเรียกว่าซื้อสภาพ ซื้อแล้วไม่ต้องซ่อมนี่คือคุ้มที่สุดแล้วครับ ลองชมดูนะครับ นี่ครับ เนียนๆแบบนี้ทุกจุดครบครับ อาร์คเดิม ซ้ายขวาครบครับ สังเกตดูได้เลย ห้องเครื่องก็เนียนๆเดิมๆเลยครับ ลองชมดูนะครับ เราก็จัด ไว้ให้ครบสมบูรณ์ครับ สีเงาแวบ ห้องเครื่องก็เนียนแห้งๆครับ ไม่มีเยิ้มครับ ดูแลไว้สวยสมบูรณ์เงาครับ ทำความสะอาดก่อนขายให้เรียบร้อยนะครับ สมาชิกท่านใดนะครับ สนใจจริงให้เน้นโทรเจรจานะครับ อยู่บ้านใกล้ไปทดลองขับนะครับ พุทธมณฑลสายสอง อยู่บ้านไกลให้เขาขับส่งตรวจเช็คสภาพหน้าบ้านเลยครับก็โทรเจรจาสอบถามนะครับ ส่วนประกอบหรือว่าอื่นๆอะไรอย่างไรนะครับ สำหรับผมยังคงทำหน้าที่ชี้เป้าให้กับสมาชิกนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ คันนี้สวยสมบูรณ์พร้อมใช้ครับ คุ้มค่ากับการลงทุนแน่นอนนะครับ ไม่ต้องซ่อมครับ ไม่ต้องเก็บ ไม่ต้องกู้ ไม่ต้องแกะนะครับ เขาแกะเขากู้ไว้ที่เรียบร้อยแล้วครับ ลองชมดูครับ สวยถูกใจโทรเลยนะครับ ขอบพระคุณมากๆ ถือว่าคันนี้สมบูรณ์พร้อมใช้ครับ กราบขอบพระคุณ